ทางเข้าหมอกใหม่นะครับเขียนเป็นภาษาไทยใหญ่ทางนั้นก็จะมีภาษาพม่าหมอกเมนะครับอ่ะ
เมื่อเอากระเฮือนนะ
นี่งาน โอ้โหกำลังกินข้าวพอดีนะครับ
ลาย
โอ้ลูกหลานลูกสาวมาจอยแน่
ลูกสาวก็มาจอย
กำลังเสียงหมดแล้ว
ลูกสาวก็ เป็นสาวก็มันเปิ้เปิ้สาวชาวเจอวันหัดได้เนานะ
อ๋อ
วันหัดในปอดสายเตียนปุ๊ดในบนได้สาวชาวไว้ในเยิงชาวเยิง
อ๋อ
ปลูกลาบ่เฮาอำเภอเฮ็ดไหน
อันนี้ส่ง อ่า
ฝ่ายเฮาอันนะ
อ๋อ
ตั้งในมีปกนะ
แค่นั้นจะได้เนาะ
ตักมีเปิ้นในนาแต่มี
มีอ่าหน้าหน้าในมีปก
อ๋อนี่ในนา
ทำแต่เฮ็ดเขาหายังบ่ยาวแน่
ปอเออในแต่เฮ็ดเขา
โอ้ไรไรไร
เมื่อในสวนในภาพเปิ้เปิ้ใครเฮ็ดชุมให้ไหนนะชุมเนลีนให้ไหนเขาได้เอายาฉีดวงในฉีดไปแถวโอ้เข้มน่ะนั่นแหละมีปกมีแมงต่อยก็เข้มน่ะ
อ๋อ อ๋อ
แมงก็มียึกยึกยักยัก้
โอ สุดยอดเลยนะมันนั่นแหละ
<laughs> น้ำหูสอมไม่มีกันแล้วแน่เขาอยู่หมอกใหม่ห้ามหันน้ำหูสอม
ตั้งแล้วอะ
อ๋อ
บางตองอะ
ปางปางตองค่ะน้ำหูปางตอง
ตีไรแสนเนาะง่ายๆเนาะตีไรนึงเจอต่อเป็นมีดเล็กๆเนาะ
อ่า เออนั่นนะว่าแม่นี่น่ะ
จากเฮ็ดน้ำมันน้ำมีตีแล้วเนี่ย
สาเหตุน้ำมันแหละเอาหน้าเวียงไหนก็มีวันเฮาก็มีรู้เมืองยุ่มนะ
ในเว้งก็มีเนาะ เมืองยุ่มนี่ค่ะ
เขามีเมืองยุ่มมันไหน
อ๋อ
<laughs> เออปนมาว่ะ
เออกระเสื้ออะไรพวกนั้นก็นี่ครับกำลังมาช่วยกัน
เออไอ้ นายลูกขอยเขาเป็นเจ้าเล่าวานดอก
มีเหรอมาจิ้มด้วยนะในกันนะ <laughs> มาเล่นมาเล่น
เออเมื่อเมื่อส่งกันตู้มากันเลยอ่ะ
เออที่ไหนก็พูดออกมาก็มาจิ้มแม่ทั่วทั่วมาไหนแหละ
<laughs>
ข้ามาหน่อยกินด้วยนะ
เมื่อเมื่อกันตู้เรา
โอ้มาแล้วมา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 ยัง ว่าตอกให้เปิดติจักมัดกามยังเป็นมัดง่ากันเลยเนาะ
อันมัดงา
ปลายสามสิบปะฮะ
เฮ้อเนาะ อ๋อสามสิบมัดอ่ะ
ปลายสามสิบปะฮะ
ชุมทองปักไปสามสิบห้าตามเรียนตั้งไหนกัน
อ๋อ ครับงาที่นี่ ราคาแพงนะครับก็เกือบแสนหนึ่งนะครับเก้าหมื่นนะ เขาเรียกว่าหนึ่งมัดที่เนี่ยหนึ่งมัดนี่หมายถึงว่าหนึ่งหมื่นจาดนะครับท่านผู้ชมครับ
นะ
วิวสวยอากาศดี
นั่นดีแล้วกันนะได้เอา
ธรรมชาติมากครับก็ได้เห็นวิธีชาวนา
เดี๋ยวไหนกับป่า
ที่นี่เศรษฐกิจดีมากครับผมเรา
กะเลยน้ำมูสอมมา
ก่อนนี้ก็
ตองว่ะ
ปลูกงาหลังจากนั้นก็ปลูกข้าวแทนโอ้โหสุดยอดมากครับ
กะเลยน้ำมูฟางตองมานะโหน้ำยุ่มเขาเนี่ย
นี่ครับของป้าเนี่ย ได้ได้ได้งาเยอะปีนี้
อืม
เขายังปลูกข้าวนะพวกเอางาข้าวเหนียว
เออเอาง่าปลูกเขา
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เขาสาว
อ๋อ
เขาต้นเตรียมเนี่ยนะ
เขาเม็ดน้อยมันจะเนาะ
อ่าเขาไม่น้อย
โอ้จะปลูกมันเน่ารู้ไว้ดอกวันนั้น
<laughs>
<laughs> ข้าวจานน้อย
เขาไหนอะเอาซาขูได้น้องด้วยป่าละอันนั้นนะ
เจอใบเออเขาอะ
อ่า
อันนี้เขาว่ามันเชิงเนี่ยมือป่าแล้วเนี่ย
เอามือป่าละได้เทิงป้าเอาซาขูดได้วันนะ
ป้าเปิ้นเอาซากหูดอกไปยาแต่ก็เปิ้นมาถอก
เอาโลนกของอ่ะตัววินุพูโล
โอ้นกเขานานั่นจะปังงาลมหมด
มันหยาบ
นกกันก็
นกกาโคน
ได้หยาบมันไหมหนังอะนะ
นกกาโขน่ะเนาะ
ไอ้น้องกะทิทางจอมกัด
กินงาก็ไว้นะนั่นเนาะ
กัดหนักไหน
โอเคนะครับเพื่อนๆเรารออยู่นะครับเดี๋ยวเรารอติดตามชมไปเที่ยวต่อ ในเวงหมอกใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับดูเป็นบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม เราได้กวางอะไรจากไหนเออเนี่ย เออไหนไหนไหน ไหนตัวแดงกันเนาะเอ้า เทียเทีย เลยก็ตัดใส่อัดหมอกใหม่ โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาด อันนี้คือตลาดหมอกใหม่นะครับเราก็ไม่เคยมา บรรยากาศข้างในจะเป็นแบบนี้ป้าโธ่นี่ครับ เอ้ยมันกระเตาเนี่ยแน่กาดโบราณเด้เนี่ย นี่ ตลาดนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับวิธีการเปิดตลาดจะเป็นนี้ ที่เราข่าวในเปิดขายอยู่นั่น <laughs> นี่เนาะ
นี้
นี่ขายน้ำมันนะครับโอ้น้ำเปล่า ถามว่าน้ำมันอะไรนะ อ๋อน้ำมันอยู่นี่นะโอ้โหน้ำมันถั่วนะครับ สุดยอดไปเลยอ่ะไหนก็มาไปหา
มากาด
มาจากไหนคะ
กัดล้างเครื่องแคบ
กัดล่างคืมไรเข้าแน่ มุผูกาพวกนั้น
เขาว่าได้
ไกลนะไฮสกี
ทำเครื่องเขาจะส่งจีว่าพวกเขาจะส่งจีมาปั่น
ฮะ
มัน กัน กันกันกัน
เอาอะไรอะไรอะไร นี่ครับคุณเพื่อนที่ช่วยเหลือทุกอย่าง
เขาก็เช็คนะใช่ว่า
หน้าหน้ารำมึงนะจิม
นั้นใช่ว่ามันเป็นไล่โฟกัสในเป็นก็เช็คกันตาโอ้แอนดรอยห้องเนี่ย
น้ำ อ๋อ
คนในกูฟงกู แอนดรอยก็ไม่ได้มาก็เช็คในมันเป็นไล่โฟกัส
โอ้นี่นะกระเป๋างามมุกเออ <laughs>
ปั่นแล้ว
แล้วแล้วปั่นของการเนี่ยก็ตื้อเป็นขายนอกกินนั่นแหละสีลายน่ะกาดเนี่ย
มันสปา
<laughs> นี่นะครับเรามาสายเกินไปเนี่ยไม่ดีไงเนี่ยหมอกใหม่ หมอกใหม่ซี่เลย
เออมาเลยครับ
<laughs> แล้วกันเนี่ย มือตากองไว้กับตา แล้ว โอเค เอาลุยต่อนะครับสาวๆเรา
เขาเคยปออันในปันสูในมันมาถึงนะเขามาหาเคยปอ
มันเจอโพเทสเนี่ย
ปอเทรในเออในเออในในในอันในเออโอ้ปอแคบนั่นแหละปออะไรยิบอันนั้นได้
อืม
เข้าเป็นสกี
<laughs>
เขาปอลงหนังก่อน เออเอามาดิ
อ่าอยู่ที่นั่นก็
ย่องไหนได้
นี่เพื่อนเก่าๆที่นี่เจ็บนะ
เอาได้หลังเนี้ย
นี่ก็ตื้อเขาซื้อตั้งกินกัน เอาละไปดูสาวๆซื้อของก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเยอะเกินไปแล้ว โอ้อันตีน่ามาแล้วเนาะไว้ดิ โอ้ยดูนะครับหมากอะไรเนี่ย
ไพ่
เงียบมาเงียบมาเงียบมาตัวเนี่ยตัวพวกผงมันเนี่ยไหนไหนโป๊ะมันเขาเอ็มเจ้า
เอามาเรียก
เอาสุดตัวตีเลย ฮ่า สุดตัวผงนี่กา ทำมาลาวแล้วตัวยูทูบเขาเนี่ย นู่เมืองเขาไหนกันเด้อเมืองเขามี
นี่นั่นกับซีสั้นดอกคำขอ
เมืองเออเมืองปักกันนะ
อ่ะ
อืม
มันโซมา
ที่หมูเต้ก็มีอยู่แหละ
มีก็มใจวานเขารู้
เต้ก็เหมือนไร
ทงเด้อ กะฮือผมจะคำแต่
ของปากอ่ะ
เอาเอาอะ ก็ชมนั่นแค่เอาแท้
โซ
อ๋อ
ถ้าคนเดียวเขาว่าอันเจมของอันบนหวาน
มาปอมันสุกก็เจ้มือ เอาเอาก็เอากันได้ใครกินวะ ไหนขอจิ้มหกหนึ่งให้กินหมากกันเมื่อว่างเนี่ยยังวะหมากกัน อย่างก็เท่ากับ
โอเคบ่เมือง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 ล่างเคยเห็นเรียกนะ
เออ เคยกินด้วยกันก่อนเออกิน เอาเลยเอาถุงนะสองปลาสามปลา
สองปาก
สองถุงอ่ะ
หนึ่งถุง หนึ่งถุงสองปากห้าปากสามถุง
เอาไว้เอาเลย
ห้าปากสามถุงอย่างไรคะ
เอากินน้ำได้ต้องต้องคดี ข้าวหมูผักอ่ะ
เอาเอา
มากหน่อยก็เลย
น้องหวาน
สวมมันหวานหวานเอาแล้วผมกินเนื้อครับ เออยังไงกู มีทั้งมะนุนแล้วก็มะเขือขิงแก้วมังกรโอ้โหมีทุกอย่างครับมีทั้งสาวๆมาขาย มะหอย แล้วก็มีหน่อนะครับ ดินไม้ อันนี้ก๊อกเลยเนี่ย ก็สามปากห้าปากสามก๊อกอ่ะ <laughs> ได้ หมอกไม้ พริกนี่ก็มีอ่ะว่ามีโอ้ก็แล้ววะ เดี๋ยวเฮ็ด น้ำจิ้มมันนะ เอายัง เอายังก็ เอาอะไรใครกินเนาะ เฮ้ยละเอ้นี่นี่ เพื่อนแน่ที่ <laughs> ก้าวอะไรกันแน่กันอะไรกันซื้อซื้อกันเลยก้าวก็มาถ่าย เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ครับบ้านโบราณสมัยก่อนนี่อยู่นี่นะครับอยู่ในกลางเมืองแห่ง เมืองหมอกใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็สมัยใหม่น่าจะมีสมัยใหม่เยอะกว่านะครับ น้องๆอะไรมาซื้อขนม สุดยอดมากครับการเดินทางสำหรับวันนี้ครับก็จะได้เห็น คนขายของต่างๆที่เมืองนี้นะครับ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองหมอกใหม่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวและก็น่าสนใจเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเราจะถ่ายรูปกับบ้านโบราณก่อนนะเราจะไปนะครับ นี่ต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แห่งเมืองหมอกใหม่นะครับ เมืองประวัติศาสตร์แห่ง <gasps> พี่น้องไทยใหญ่ของเรานะครับ ให้ดูว่าร้านนี้ขายอะไรนะครับ น่าสนใจ โอ้โห มีแต่สาวงามๆ กิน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 วันนั้น
กินไปตังค์
เหมือนว่าซื้อไอ้กายผมจะไม่ได้ แหมทางในบรรยากาศทางใน ว้าว อ๋อ นี่มีเจเจ เนี่ยมันในอ่ะกัดกัดเย็นเย็นเนาะค่ะ อ๋อ ฮะ อ๋อค่ะนี่เป็นร้านเย็บคู่ไว้ค่ะเนาะ
อ่าตัดผมอ๋อ
<laughs> อ๋อตัดผมอ่ะ อ๋อ ผมมีเวลาดิตัดผมไม่เนาะเนี่ย <laughs> สั่งว่าโอ้กันแล้วใช่มั้ย อ๋อทางนี้อ๋อหมู่ไหนเป็นบ้านดังตั้งหลังเขาจำกับซอทั้งนั้น นี่แหละไปกาดทางหลังนะผมตามหาอยู่ นี่เขานั่งตั้งหลังเนี่ย เขาได้นั่งตั้งในกันมีสาวน้ำ ก็มีส้มตำอยู่ครับด้วยเนี่ยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แห่งเมืองนี้นะครับมีอะไรแล้วก็สั่งอะไรกินเพิ่มอีก สว่าแหงเหมือนนุ่มแย่ อ๋อเออนั่นกินน่ะ
เฉยๆได้เลยอ๋อ
ทูชาอะ สเปเชียล เอาไปสั่งเลย ปโลตะ <laughs> โอเคไม่รู้แหละเราไปสั่ง
ไปกว้ายฮอทดอกสองอันสองก้อยเป็นเพื่อเป็นก้อยฮะเป็น
อันนี้เป็นนังเนี่ยปิ้งย่างอ่ะ อ๋อนี่อากิ่ง ยังไม่ได้ทำอะไร วันนี้ตัดผมมาเกิดเนี่ย คุณครูว่า
ฮะ ข้าวจิ้นโต๊ะ
อ๋อที่ตัดผมเฮ้ยไปตัดคนมียิงไงกะคน เที่ยวไรบัวนะ
อันเอาทำไมฮะ อันหมูทอดหมูอันทอดอันหมู เทียบเทียบแห
เห็บไง
ข้าวไปตำ
อ่า
อันนั้นแห เทียบตำโซมแห
มือเห็บตำสมเนี่ย
ฮอทดอกสองอาอาสาโต๊ะข้างนั้นอะไรฮะเนี่ย อาสาโต๊ะไข่น้ำผัดโต๊ะไข่นั่นนี่
เดี๋ยวจะมาสั่งโอเคจัดไป
อ๋อไปยอก็ อันฮอทดอกข้ามสองก้อยฮะ ฮอทดอกนะเห็นไหมฮอทดอกฮอทดอกเป็นอันอากินเลยนะฮอทดอกน่ะ
ใส่กรอกจีนะ เฮ้ยวะครัววะเฮ้ย ครัวไหไล่ไว้นี่ครับอ่ะ อ๋อค่ะ โหนี่ยังเป็นอ่ะเนี่ย อันเต้อันปลอมน่ะ
แต่
<laughs> อันเต้เนาะ
มันเขามีฮะมา
ฮะ
มันสูงมีฮะเนี่ยน่ะ
เฮาไว้เฮาเหมือนจะไหนมันมีอ่ะเหมือนเป็นโกอ่ะนี่แก
มันน่ะน่ะอันแต่น่ะ
อันเต้เนาะ
สเปนะ
แล้วที่ไหนก็มีโอ้วายก็มี เป็นยังไงเหมือนสเปรย์ได้นะ
สเปนะไหม ได้ไหม
สเปรย์มันจะใบใหญ่นี่กันนะ
สเป
ใบยาวเหมือนกัน
ก็ไหม ยังไงนี่
งั้นต่อเปิ้นเปิ้นยุบยุบมัวเรามา
ก็ไหม
ไส้กรอกทอด
เขาหลักหลังมีกันสูงมีไหนหรอ
ไม่หรอก
แต่มันใส่บ้า ปีหาเนี่ย
อืมรสชาติเหมือนกันเนาะ รสตอกดีดีอ่ะ
ป้าไปอยู่แล้ว
อืม
น้ำโคกมีไหมก้าง
น้ำโคกมาทาง
กำเหมือนน้ำลายมา
เหมือนกาปลาลิกเนี่ยตีกันมาเลยอย่างเนาะ
ปุ่นว่า อืม
เออเป็นตึกตังออกมั้ย น้ำไม่อะไรตึกตังเหมือนพวกเด้อ
อืม ตอกหนัง
จ้องหมอกตามน้ำจ้องเหี่ยงมันเนาะ
ดีเฮามาคือตีโขยอกๆนี่นะ
อืม เดี๋ยวมาก็ตีโขมันใจจ้องหมอกตามนั่นอันเป็นนั่นได้
แห่งจ้ะ
เอาถามตัวนี้ได้จ้องข้างในในเกี่ยวกล้องเก่ารู้
อย่างว่า จ้องบอกตามมานี่กันเลยฮะ
นี่ ทำไม
น่าจะแน่ไหน
น่ะ
อ่า
เออพี่น้องเอ้มีหลาย
นั่นน่ะ
สตวายละ
กับเขา เขาต้องนะ ตั้งนะ
ให้เราทดสอบ
นู่นนี่ก็น่ะตั้งนานมัน
ကျွန်တော်အိမ်မတီး ဘူးရော။